ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวเกาะลอยฟ้ากักขังนั่นเองนะครับ ก็เป็นจี้ลำดับที่สองของตระกูลเกาะลอยฟ้านะครับ ที่เข้าเซิร์ฟไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับความสามารถนั่นก็คือใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับ แล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋านะครับ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังแล้วทอย หลังจากนั้นย้ายทันทีภายในระยะเต๋าที่ทอยได้นะครับ ก็เป็น skill ผสมผสานระหว่าง skill เกาะลอยฟ้าแล้วก็ skill ขังคุกภายในแถวนั่นเองนะครับ ซึ่งณ meta ในเซิร์ฟไทยตอนนี้นะครับ ผม ไม่ค่อยเล็งเห็นเลยนะครับ ว่าจะมีการ์ดตัวละครใบไหนนะครับ ที่จะเหมาะไปมากกว่ายอมราแล้วนั่นเองนะครับสำหรับตำนานยอมรานะครับ ก็จะใช้เซตจี้เป็นตัวนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็คือหมวกอาร์คชิลนะครับ เกาะลอยฟ้ากักขัง แล้วก็ หลุมดำย้าย dimension นะครับ สุดท้ายจะเป็นโดนก๊อปปี้ราชาที่ถูกในเทศนั่นเองนะครับ เอามา combo กันสี่เซตนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าน่าจะลงตัวกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ช่วยพี่ๆประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ ว่าควรจัดหาทำเลยดีไหมนะครับสำหรับอีเวนต์ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าอีเวนต์มันก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรค่อนข้างหนักนะครับสำหรับตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางซูเปอร์นะครับ ก็จะมีเป็นแบบ เก้าร้อย เพชรแล้วก็ สองร้อย เพชรนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่เกาะลอยฟ้ากักขังที่มานะครับ ก็จะมีเป็นจี้ชิ้นอื่นด้วยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์หลุมดำโล่นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกในประเทศ เครื่องขยายสนามไฟฟ้า super dimension นะครับ ก็ มาเลยหลังอีกสามชิ้นนั่นแหละนะครับ โอเค ก็รู้สึกว่าจะเป็นจี้สามตัวนี้เนี่ย มันจะมาก่อนที่ไนกี้จะมาผมจำได้นะครับ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าศุกร์นี้จะเป็นการ์ดตัวละครใหม่หรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะมา combo กับตัวของเกาะลอยฟ้ากักขังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาไปรีวิวกับตำนานยอมราก็แล้วกันนะครับครับ ตอนนี้เราก็มาเจอกันกับตำนานยอมราด้วยกันนะครับ โอเค ก็รู้สึกว่าจะไม่ใช่เซตจี้ที่น่ากลัวสักเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงเรามาเน้นย้ำนะครับ ในคลิปนี้เราจะ มาดูที่ การแสดงผลนะครับ ว่ามันจะแสดงผลดีหรือเปล่านั่นเองนะครับสำหรับตัวเกาะลอยฟ้ากักขังนะครับ ใน skill การขังคุกแล้วก็การเลือกย้ายนั่นเองนะครับอืมโอเค อันนี้โดนก๊อปปี้เราติดดี มากๆนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก็จะรีวิวสักหนึ่งตาก็แล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายสำหรับพี่ๆนั่นเองนะครับ อันนี้วาร์ปไม่ได้แล้วนะ โอเค ตัวของยอมราตัวนี้เขาไม่มีโล่นะ โอเค เดี๋ยวยังไงผมจะไป สรุปให้พี่ๆฟังนะครับ ท้ายคลิปว่า จริงๆแล้วตัวของเกาะลอยฟ้ากักขังเนี่ยมันมีบทบาทใน ภายภาคหน้าหรือเปล่านั่นเองนะครับ ซึ่งเขาตอบเลยว่ามีนะครับ แต่ว่า อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ จะมีเหมาะกับการ์ดอีกหนึ่งตัวนะครับ ในอนาคตภายภาคหน้า อ้าว ไปนู่นแล้ว โอเค เดี๋ยวไงเรามาเคลียร์พื้นที่ปรโลกก่อน อ้าว ไม่ได้ด้วย เบิ้ลสองได้ไหม สวยอยู่นะครับ อันนี้เรามีโล่นะครับ เรามีโล่เราก็ มาตกเลยไม่เป็นไร โอเค อ่ะ เลือกวาร์ปนะครับ วาร์ปนี้เราจะมานี่นะครับ ขังคุกไหม อ่า เรียกตัวนะครับ แต่ว่าไม่ขังคุกนั่นเองนะ โอเค นี้ฝ่ายตรงข้ามต้องจ่ายนะครับ จ่ายมาเบิ้ลให้มาให้กับเรานั่นเองนะ จ่ายนะครับ จ่ายสองต่อด้วย ก็คือเขามีเงินพอที่จะจ่ายเราได้นะครับ โอเค อันนี้ skill ไม่ติดเลยนะ skill เลือกทอยหน้าหลังไม่ติดนะครับ อ่ะ อันนี้เขาตกไปแล้วนะ อ่า ขังคุกติดนะ เห็นไหม ขังคุกฝั่งตรงข้ามนะครับ เห็นไหม อ่า แล้วก็จะ combo กับ skill ของหลุมดำย้าย dimension แบบนี้นะครับ อ่า จะเป็นประมาณนี้แหละนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมานี่ละกันนะครับ อ่ะ อ่ะ แล้วก็ skill เลือกเดินหน้าถอยหลังติดแล้วนะครับ สวยงาม สิบเอ็ด ได้ไหม โอเค สิบเอ็ด ได้นะครับ อันนี้ก็ warp ไปเลยนะ อันนี้ก็คือผมทอยได้ในระยะนะครับ สิบเอ็ด ก็คือผมสามารถเลือก warp ได้ไม่เกิน สิบเอ็ด นั่นเองนะ warp มาตกที่ปรโลกตัวเองนะครับ อืม แล้วก็เผด็จศึกเขาเลยแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างใช้ได้นะ skill นะครับ ในการแสดงผลมันก็ติดดีเหมือนกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสักตาหนึ่งก็แล้วกันโอเคครับ
โอนะ
สำหรับตาที่สองนะครับ เรามา relax กันหน่อยนะครับ มาเจอกันกับ Evoke Gaia นะครับ ในแผนที่ Arena นั่นเองนะ โอเค อันนี้เขาก็ไม่มีโล่นะครับ ตัวของ Gaia ก็ตก meta ไปนานแล้วนั่นเองนะ ยังไงก็มาเป็นคู่ซ้อมให้กับเราได้ค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามันไม่ค่อย เขาเรียกไง เออ มันไม่ค่อยเดินหน้าถอยหลังเท่าไหร่อะนะครับ อ่ะ อันนี้เดินหน้าแล้ว ผมก็จะเลือก warp ไปเลยนะครับ เห็นไหม อันนี้คือจะไม่ขอเพิ่มเติม skill ของเกาะลอยฟ้าแล้วนะครับ ก็คือคิดว่าพี่ๆน่าจะทราบความสามารถของมันดีมากแล้วนะครับ ก็คือเลือกเดินหน้าถอยหลังนั่นแหละ โอเค ดักหลุมดำไว้ตรงนั้นแหละนะครับ ส่วน skill ขังคุกก็ประมาทไม่ได้นะครับ ผมขอพูดตรงนี้เลย ก็คือเป็น skill ที่ถ้าเกิดว่าหลุดทีนึงเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามตายได้เลยนะ ก็คือแบบมันเป็นอะไรที่อันตรายอะ skill ขังคุกอะนะครับ อืม อ่า อันนี้เขาจะพยายามมาโจมตีเรานะครับ แต่ว่าระยะทอยเขาไม่ถึงนะ ก็คือเขาจะเชิดเรานั่นแหละ ว่าแต่โล่เราไปไหนหมดเนี่ย อ้าว ยังไงเนี่ย โอ้โห โชคดีนะครับนั่นน่ะ อุ้ยเขา take เมืองต่อจากเราอ่ะ ดูดิ โอ้ยหมวกหมดเลย โอ้ยการที่คุณทำแบบนี้นะครับ <laughs> โอเคเราเบิ้ลสองไปเลย อู้ไม่มีอะไรติดลิงอ่ะ อุ้ยยังเบิ้ลอยู่นะครับ จะเห็นไหมเห็นนะครับว่ามันเขาเรียกไง skill ไอเนี่ย เลือกเดินหน้าถอยหลังอะ ติดยากมากนะครับอืม เอ่อเอาไงดีอะ เอ่มผมเปลี่ยนก่อนนะ ขอเปลี่ยนปรโลกก่อนโอเค นะไม่ติดอีกแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองขังคุกเขาได้ไหมขออีกที โอเคขังคุกติดนะครับโอเคเป็นไง ก็ตกสองรอบนะครับติดรอบนึงก็ใช้ได้นะครับ skill ขังคุกเนี่ยค่อนข้างโอเคนะสำหรับผมส่วน skill เลือกเดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันไม่ค่อยติดนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะทั้งทั้งที่โอกาสมันก็เท่าๆกันกับเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับเดี๋ยวไงไปฟังสรุปท้ายคลิปก็แล้วกันนะก็มาฟังสรุปสักเล็กน้อยก่อนจากลากันนะครับจะเห็นได้นะครับว่าความสามารถนะครับในการขังคุกเนี่ยมันติดดีใช้ได้นะครับในตัวของเกาะลอยฟ้ากักขังนะครับแต่ ผมไม่ค่อยเข้าใจนะว่า skill โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือกหน้าหลังแล้วทอยนะครับแล้วก็เลือก warp นะครับในระยะที่ทอยได้เนี่ยมันไปไหนนะครับก็คือ ทอยไปแล้วสองครั้งอ่ะคือไม่ติดสองรอบอ่ะนะครับในตาที่สองพี่ๆน่าจะเห็นกันนะครับแต่ว่าโดยรวมมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ skill ที่น่าพึงพอใจสุดอะก็คือ skill ขังคุกนะครับอันนี้ผมชอบก็คือมันยังเป็น skill ที่อันตรายแล้วก็เล่นทีเผลอได้นะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามก็คือเวลาฝั่งตรงข้ามโดนขังคุกเข้าไปเนี่ยยังไงพวก skill อะไรต่างๆเขาก็ไม่สามารถแสดงผลได้เลยนะครับก็คือเหมือนโดนใบ้ไปเลยนะครับในจังหวะนั้นนั่นเองนะครับซึ่งจะเปิดโอกาสให้เราสามารถโจมตีทีๆใส่ฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับก็เป็นจี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ผมมองว่าณตอนนี้มันจำเป็นไหมก็ขอตีไปว่ามันยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับในการตามหานะก็ที่ผมเคยทำ list ตัวของตระกูลเกาะลอยฟ้าเอาไว้ให้พี่ๆได้รับชมกันนะนะครับมันก็จะมีไม่กี่ชิ้นแหละนะครับที่เป็นเกาะลอยฟ้าแล้วแบบน่าใช้น่าโดนจริงๆนะครับแรกๆเลยก็จะเป็นเป็นตัวของเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับแล้วก็เกาะลอยฟ้า ในประเทศนะครับสองตัวนี้ที่ผมอยากให้พี่ๆตามหามากกว่านะครับส่วนตัวนี้เนี่ยมันเริ่มจะเป็นแบบเฉพาะทางแล้วนะครับก็คือจะเป็นเอาไว้ combo กับจี้ตัวอื่นกับการ์ดตัวละครตัวใหม่อย่างเงี้ยนะครับก็จะขอบอกเลยนะครับว่าเกาะลอยฟ้ากักขังมันเหมาะกับการ์ดใบไหนใช่ไหมก็ต้องเป็นตัวของ Evo Crow นะครับอันนี้คือ Evo Crow เนี่ยได้ใช้บ่อยมากนะครับในเซิร์ฟเกาหลี ยังไงพี่ๆที่ทำไว้แล้วนะครับเก็บไว้ไม่เสียหายนะครับก็ไว้รอโครเข้าเซิร์ฟไทยก็สามารถงัดจี้ตัวนี้เนี่ยกลับออกมาเล่นอีกรอบก็ได้นั่นเองนะครับโอเคเนาะส่วนถ้าเกิดว่าหาไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอามาเล่นกับยอมราขำๆได้นะครับแต่จริงๆยอมรามันก็ไม่ได้ขำนะครับก็คือเล่นจริงๆจังๆเนี่ยก็ยังติด meta อยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็เซตจี้ก็ใช้เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถเปลี่ยนหลุมดำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับเป็น ถุงมือไททันหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ชื่นชอบเลยนะครับแต่ว่าผมอยากได้ skill warp ด้วยไงนะครับเวลาไปเล่นในแผนที่ที่มันไม่มี พื้นที่พิเศษในการกลับเมืองตัวเองอะนะครับก็คืออย่างน้อยจะได้ warp ไปพื้นที่พิเศษภายในแถวเดียวฝ่ายตรงข้ามได้นะครับจะได้โจมตีฝ่ายตรงข้ามถี่ขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ combo กับ skill ขังคุกนั่นเองนะครับส่วนจี้ชิ้นอื่นนะครับ จี้ชิ้นอื่นที่กลับมาให้ตามหาสามชิ้นนะครับก็จะมีเป็นสวิตช์หลุมดำโล่นะครับอุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศแล้วก็เครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า Super Dimension นะครับสามชิ้นนี้นะครับก็ มองว่า ชิ้นไหนน่าทำสุดใช่ไหมสำหรับใครที่อยากจะหาเลหลังสุดใช่ไหมครับก็เอาแบบถ้าสายลงลีกนะก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับสวิตช์หลุมดำโล่ก็เอามาปั่นป่วนนะครับสายหลุมดำด้วยกันเองได้นะครับก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยติดตั้งหลุมดำไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ ถัดมาอีกสองชิ้นเนี่ยมันค่อนข้างห่างไกล meta เซิร์ฟไทยไปหน่อยนะครับก็ มันยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยไงนะครับสำหรับการ์ดตัวละครที่เอามา support กับจี้ตัวนี้นะครับก็อย่าง Evo Days อย่างเงี้ยก็ได้ได้ใช้ตัวอุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศอยู่นั่นเองนะครับยังไงก็ทำไว้ก็ไม่เสียหายหรือว่าจะรอเวอร์ชัน Dark ก็ได้นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่รีบนะครับเนื่องจากว่ามันมันยังไม่มาเลยนะครับเวอร์ชัน Dark ก็คือสามารถรอได้นะไม่จำเป็นต้องทำอีเวนต์นี้ก็ได้นะครับส่วนเครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า Super Dimension นะครับก็เผื่อไปเล่นกับ Nike ก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนมาก Nike ผมก็ไม่ค่อยเห็นเขาใช้กันสักเท่าไหร่นะตัวเนี้ยเพราะว่า Nike มันถ้าได้ขังคุกทีเดียวอ่ะคือยังไงฝั่งตรงข้ามก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วไงนะครับบางทีมันจะเสียจังหวะด้วยนะครับเวลาที่ ขังคุกเสร็จใช่ไหมแล้วมันดูดแถวฝั่งตรงข้ามพอดีอ่ะนะครับเพราะ Nike มีขังคุกภายในแถวด้วยนะครับมันเลยจะทำให้ เสียจังหวะไปนิดนึงนะครับก็ไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับโอเค ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ การรีวิวนะครับเกาะลอยฟ้ากักขังนั่นเองนะครับคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ประกอบการตัดสินใจให้พี่ๆด้วยนั่นเองนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ วางแผนในการทำจี้ชิ้นนี้แล้วก็เก็บเพชรเพื่อรอการ์ดตัวละครแล้วก็จี้ใหม่ๆนะครับในภายภาคหน้าในอนาคตนั่นเองนะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากฝังเอาไว้ให้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับไว้ เจอกันใหม่นะคอนเทนต์หน้าติดตามกันได้นะครับทางช่อง NS Channel นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ